ดีจ้ะ
ยาคะที่ไข่ลงไหมคะ คอม คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะคุณมาแล้ว
คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมคะที่คุณทำแบบนี้อะ ถ้าคุณมั่นใจแล้วก็ เซ็นใบหย่าได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องให้คุณผู้หญิงเซ็นใบหย่าเดี๋ยวฉันจัดการเองนะคะ
เพื่อน เรียกกูมาวันนี้มีอะไรวะ ไอ้ยี่ผลไม้เน่านี่วะ ไวน์ก็หมด มีอะไรดีบ้างเนี่ย
คือ ตอนนี้บริษัทกูกำลังจะล้มละลายอ่ะ กูขอยืมเงินมึงหน่อยได้ปะวะ
จริงเหรอวะ
อืม
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงมึงจำได้ไหมเมื่อก่อนอ่ะกูเคยเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือจากมึง กูขอเงินมึงไปเที่ยวผับ มึงอ่ะให้กูไหม
กูกูก็ให้มึงทำงานบริษัทนี้แล้วไงถ้าบริษัทได้กำไรอ่ะ เราก็ไปเที่ยวกัน
แล้วตอนนั้น บริษัทของกูเพิ่งสร้างเสร็จ กูขอยืมเงินมึงไปซื้อรถเบนซ์ เพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทกู แต่มึงกลับให้กูแค่ รถตู้มือสองอ่ะ
ระหว่างรถตู้กับรถเบนซ์ รถตู้มันก็ช่วยมึงได้มากกว่าปะวะ
กูไม่สนเรื่องนั้นหรอก แต่ที่กูสนใจที่สุดคือตอนเนี้ยมึงอะตกอับ แล้วมึงเป็นฝ่ายมาขอความช่วยเหลือจากกู มึงต้องการเงินมากใช่ไหม เอาไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กวาง คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ เราหย่ากันแล้วนี่
ใช่ ฉันรู้ว่าเราหย่ากันแล้ว และฉันก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดอ่ะมันเป็นเพราะบริษัทของคุณกำลังล้มละลาย เลขาของคุณบอกฉันหมดแล้ว และนี่ก็คือเงินสดจำนวนหนึ่งล้านบาท
คุณไปเอาเงินนี้มาจากไหน ไนท์คลับเปิดใหม่เพื่อนเดี๋ยวกูพามึงไปเที่ยวเอง
ร้านหรูๆนะนะ
หยุด ไม่ให้ไป
กวางเพื่อนพี่อุตส่าห์มาชวน
เพื่อนมาชวนก็จริง แต่สุดท้ายอะเวลาเช็คบิล คุณก็ต้องเป็นคนจ่ายทุกครั้งเลยไม่ใช่หรอ
เพื่อนเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ ยังไม่มีกำไรถ้ามีกำไรอ่ะเดี๋ยวก็เลี้ยงพี่เองแหละ
ให้ไปก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ต้องไป คุณต้องให้เงินฉันหนึ่งหมื่นบาทเป็นค่าเครื่องสำอาง
คือสำอางเลยตั้งหมื่นหนึ่ง
จากเครื่องสำอางอะไรมันก็เรื่องของฉัน ถ้าคุณไม่ให้ฉันหนึ่งหมื่นบาท คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปไหนทั้งนั้น
กวาง
เฮ้ยเพื่อน มึงให้เมียไปตั้งหมื่นหนึ่ง แล้วเราจะเหลือเงินเที่ยวร้านหรูๆเหรอวะ
เอาหน่าเพื่อนมีเท่าไหร่เที่ยวเท่านั้น
กูแต่งตัวมันซะดูดีกูไม่เที่ยวร้านข้างทางนะเว้ย
เออ
นี่เป็นเงินที่ฉันขอจากคุณทุกครั้งที่คุณออกไปเที่ยวกับเพื่อนเลวๆไง
นี่เพื่อนรัก เมื่อกี้ กูแค่ล้อเล่นเฉยๆนะ ออเดอร์ที่สั่งประจำอ่ะ มึงอย่าเพิ่งให้เจ้าอื่นนะ จ่ายราคาเท่าเจ้าอื่นเลยก็ได้ ไม่ต้องลดให้กูเป็นพิเศษหรอก กูให้มากกว่าเจ้าอื่นเลยอ้าว เพื่อนรัก แต่ออเดอร์เนี้ย มันสำคัญกับกูมากจริงๆเลยนะ ถ้ากูไม่ได้ออเดอร์นี้ บริษัทของกูแย่แน่ๆนะเพื่อนช่วยกูหน่อยนะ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 
เมื่อกี้กูแค่ล้อเล่นเพื่อน
แค่ล้อเล่นเองเหรอ
ตอนนี้ รู้แล้ว ว่าเพื่อนคนไหนควรคบไม่ควรคบ บริษัทกูตอนนี้ ก็มีเงินไปต่อได้แล้ว ส่วนออเดอร์ของมึง ก็ไปหาเอาเองนะ กูไม่ลด ไม่แจก ไม่แถม อ๋อ แล้วก็ไม่มีเพื่อนเร็วๆอย่างมึง ออกไปซะ ออกไป